คุณอยากพูดอะไรกับคน Gen X
ถามเขาตรงๆ ฟังเขามากกว่าที่จะคิดว่า คน Gen Y เนี่ยน่าจะเป็นแบบนี้แหละ เพราะว่าเขาเกิดมาในที่แบบนี้ไม่จริง
ขั้นตอน ความรู้สึก ให้ไปก่อน ขอวอน รับฉันเข้าไป
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอยู่อย่างใส่ใจตอนเข้าใจคน Gen Y ครับ ก็เนื่องมาจากว่าผมนะครับ แล้วก็ผู้ชมรายการอยู่อย่างใส่ใจตลอดจน Subscriber หรือว่าแฟนของใส่ใจกินอยู่เป็นทั้งหลายเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ใหญ่กันครับ แล้วก็พวกเราก็เป็นคน Gen X นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ จริงๆ แล้วมันจะดีนะ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยจะเข้าใจคน Gen Y หรือว่าคนในรุ่นที่มี generation gap หรือว่ามีช่องว่างระหว่างวัยกันให้มากขึ้น เพราะว่าถ้าเรามีความเข้าใจกันมากขึ้น ความขัดแย้งก็จะลดลงนั่นเอง ขอเชิญทุกท่านพบกับน้องน้ำณหทัยครับ สวัสดีครับน้ำ
สวัสดีค่ะพี่ออฟค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำจบการศึกษาจากที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะคะเราก็ เริ่มทำงานมาได้ ห้า ปีแล้วนะคะ ปัจจุบันก็ทำงานเป็นที่ปรึกษากฎหมายอยู่บริษัท Allen and Overy ค่ะ
มีคำถามส่วนตัวเล็กน้อยนะครับ ก็คือถามว่าคุณเกิดปีอะไรครับ
น้ำเกิดปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ค่ะ หรือ สองห้าสามหก
สองห้าสามหก นั่นก็คือนั่นแหละครับ เป็นช่วงท้ายๆของ Gen Y นะอ่ะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้ อยากรู้ไหมว่ามันมี Gen อะไรก่อนหน้านี้บ้าง
เอ่ออยากทราบค่ะ
นะ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมานะครับ เขาก็จะมี เจนที่เรียกว่า Baby Boomer นะ Baby Boomer เนี่ยก็คือว่า จะเกิดตั้งแต่ปีนะครับ หนึ่งเก้าสี่หก ถึง หนึ่งเก้าหกสี่ นะ ถ้าเทียบเป็นพศก็คือ สองสี่แปดเก้า ถึง สองห้าศูนย์เจ็ด พวกนี้เกิดหลังสงครามโลกครั้งที่สอง นะ แล้วน้ำลองคิดดูซิสงครามโลกครั้งที่สองจบไปแล้วเนี่ย มันน่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกช่วงนั้น
การผลิตประชาชนประชากรที่มากขึ้น เพราะว่าไม่เสียเวลาไปทำสงครามถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ ดังนั้นก็เลยเป็นว่ายุค Baby Boomer เนี่ยประชากรโลกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สังคมในโลกเนี่ยมันเพิ่งผ่านสงครามไป เพราะฉะนั้นเอาจริงคนที่เกิดขึ้นมาในช่วง Baby Boomer ก็พบกับความลำบากที่เกิดขึ้นในสังคมหลังสงครามเหมือนกัน ชีวิตก็ไม่ได้สบายนัก นะครับ อันนี้ต่อมา Gen พี่นะ Gen พี่เนี่ยเราเรียกว่าคน Gen X นะครับท่านผู้ชม เกิดระหว่างปี หนึ่งเก้าหกห้า ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดหก หรือพุทธศักราช สอง พันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า พวกที่เป็นคน Gen X เนี่ยเขาก็จะชีวิตสบายขึ้นหน่อย แต่เขาก็ยังเห็นพ่อแม่ทำงานหนัก นะ เพราะฉะนั้นคน Gen X เนี่ย จะมีคำถามอยู่ในใจเสมอว่า เวลาไปเจออะไรนะเขาจะถามว่า what's in it for me What's in it for me ก็คือว่าเอ้ยในเนี้ยมันมีอะไรให้ฉันบ้าง เขาจะคิดเสมอว่าเออแล้วทำอย่างนี้ฉันจะได้อะไรคำถามกลับเข้ามาสู่คน Gen Y ว่าคิดต่างกันกับคน Gen X มากน้อยแค่ไหน
มองว่าสำหรับคน Gen Y เนี่ยส่วนตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้มองว่า what's in it for me
อืม
ขนาดนั้น แต่มันอาจจะมองไปใน way ที่ว่า what can I create
อืม
what kind of change I want to see
อืม
เพราะเราอยู่ในช่วงที่เราเราเพิ่งจะได้เห็นผลกระทบของการ ยุคอุตสาหกรรมที่มันมันค่อนข้างมากใช่ไหมคะมัน develop มากเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาบางอย่างหรือเปล่าที่เราต้องทำอะไรสักอย่างกับมัน
อืม อืม เอาละถ้างั้นผมถามว่าถามง่ายๆเลยถามคำถามบ้านๆเลยผมถามว่าชีวิตประจำวันของคุณเป็นไงบ้าง
ชีวิตประจำวันเหรอคะก็ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าปกตินะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆนะคะก็คือตื่นเช้ามาก็รีบทานข้าวเช้าเราก็นั่งหน้าคอม <laughs> ตั้งแต่เวลาแปดโมงครึ่ง
คุณบอกคุณรีบทานข้าวเช้าใช่ไหมตื่นเช้ามารีบทาน
ใช่ค่ะ
ข้าวเช้าของคุณคืออะไร
ข้าวเช้าก็จะมีตั้งแต่ขนมปังครัวซองนะคะ
อืม
เอ่อเป็นซีเรียลตอนเช้านะคะ
อืม
น้อยมากเลยที่จะมีโอกาสได้ทานอาหารเช้าที่เต็มรูปแบบ
นี่ฮะนี่คือความแตกต่างอย่างหนึ่งนะ คือยุคผมโตขึ้นมาเนี่ยผมกินข้าวข้าวต้ม นะครับแล้วก็ทุกวันนี้ผมก็ยังทานข้าวเช้าแบบข้าวกล้องเป็นอาหารเช้าอยู่นะแล้วถ้างั้นคือ อาหารเย็นนะ
อาหารเย็นเนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่
อ่า
เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าหลังจากทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเราเหนื่อยแล้วเราอยากจะไปใช้ชีวิตหรือว่าจะได้เอ่อได้กินอาหารที่มันอร่อยๆให้รู้สึกแบบอาผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนให้รางวัลตัวเองงั้น
ถูกต้องค่ะ
ได้ทราบว่าน้องน้ำอยู่คอนโด
ค่ะ
นะ คำถามคือ คุณพ่อคุณแม่อยู่จังหวัดอะไร
คุณพ่อคุณแม่อยู่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะเพียงแต่ว่า
อืม
บ้านเนี่ยจะอยู่ที่ทางบางนา
เพื่อนเพื่อนคุณสิบคน
ค่ะ
นะ อยู่กับพ่อแม่กี่คนแล้วออกมาอยู่เองลักษณะเดียวกับคุณกี่คน
เอ่อครึ่งครึ่งเลยค่ะ
อืม
ก็คือครึ่งหนึ่งจะอยู่ที่บ้านส่วนใหญ่คนที่จะออกมาอยู่คอนโดเนี่ยจะมี สองสามเหตุผลเนาะบางคนก็อ่านหนึ่งด้วยด้วยการเดินทางนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า ต้องการชีวิตที่มีความ independent
คือมีอิสระมากขึ้นมีความเป็นส่วนตัวอ่า
ต้องการความเป็นส่วนตัวมีอิสระมากขึ้นรู้สึกโตแล้วเราอยากที่จะแยกออกมาเป็น unit ต่างจากครอบครัวของเรา คือครอบครัวเนี่ยเเราก็กลับไปเจอที่บ้านนะคะ
อืม
แต่ว่าเราต้องการที่จะมี space เป็นของตัวเองมีพื้นที่ส่วนตัวตรงนั้น
เมื่อกี้เราพูดไปเรื่องของชีวิตประจำวันนะอ่ะตื่นเช้ามาทำยังไงกินยังไงนั่งทำงานไปจบวัน ทำอะไรครับ
ทั่วไปเนี่ยก็คือจะเลิกงานประมาณสักสองทุ่มขึ้นไป นะคะ ก็มันก็จะไม่ได้มีเวลาเยอะเท่าไหร่ก่อนที่เราต้องเข้านอนนะคะก็จะทานข้าวนะคะหลักๆ
อืม
ถ้าเกิดว่าเเสร็จเร็วหน่อยก็อาจจะมีเจอเพื่อนนะคะ
อืม
ไปเจอเพื่อน hang out บ้าง อันนี้ก่อนโควิดเลยแล้วกันเนาะ
อืม อืมอืม
ค่ะ
คือถ้าเป็นคนรุ่นพี่นะ เอ่อ กับรุ่นก่อนหน้านี้นะเช่นรุ่นคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยพอจบข่าวภาคค่ำปุ๊บเราก็จะดูทีวีต่อดูละครละครต่อนะ รุ่นคุณเนี่ยตอนนี้ทำอะไร
อยู่กับจอค่ะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นจอมือถือจอแท็บเล็ตหรือว่าจอคอมพิวเตอร์
อืม อืมอืม
ก็ส่วนใหญ่ก็ก็ต้องโซเชียลมีเดียแน่นอน ดูหนัง Netflix
อืม อืม
เนาะก็จะมีมันทุกวันนี้option มันมากมายเหลือเกิน <laughs> แต่ว่าทุกอย่างก็คือจะผ่านจอหมด
อืม แต่ก็จะอยู่กับทีวีจริงๆน้อยลง
อ่าถูกต้องค่ะเพราะว่าทีวีมันอยู่ในรูปแบบของอย่างอื่นไปหมดแล้ว
ใช่ไหมคือ เออแล้วก็มือถือนี่มันแบบใกล้ตัวทำอะไรทุกอย่างง่ายแบบว่าแค่
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ปลายนิ้วสัมผัสแล้วไปตรงนั้นเลย
ใช่ค่ะ
นะก็เป็นความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะคราวนี้ในคำถามนี้นะ <laughs> เขาเขียนไว้ว่าคน Gen X นะจะ hang out แถวสยาม แล้วคน Gen Y เนี่ยจะ hang out ที่ไหนกัน
อืม <laughs> อันนี้เป็นคำถามที่ยากเหมือนกัน
เออ
เพราะว่านำคิดว่า Gen Y มันก็มีหลายช่วงช่วงอายุนะคะ
อืม
แล้วก็ สยามเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งที่ตั้งแต่ Gen X ถึง Gen Y ต้นๆนะว่าทุกคนก็ยังไปก็ยัง hang out อยู่ แต่ว่าหลังๆเนี่ยมันเริ่มมันมีอ่ะพารากอนมา มีห้างสยามพารากอนมา
อืม
มีเรื่องห้างเอ่อเอ็มควอเทียอย่างเงี้ยค่ะ
คือมีทางเลือก
มันมีทางเลือกเยอะ
มีตัวหาร
มากถูกต้องค่ะเราก็เป็นแหล่งที่วัยรุ่นก็จะไปรวมตัวกันนะคะ แต่นำว่าเดี๋ยวนี้นอกจาก
อืม
พื้นที่ตาม area ต่างๆเนี่ยมันมีพื้นที่ออนไลน์
อืม
ด้วยที่มันก็มีการรวมตัวกันของวัย วัยพวกน้ำ
เพราะฉะนั้นก็แสดงว่า สังคมออนไลน์มันเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราเยอะมากเลยนะ
มากเลยค่ะ
hang out คุณก็ไม่ต้อง hang out ตามสถานที่ต่างๆแล้วคุณก็มาเพื่อนฝูงอะไรก็อยู่ออนไลน์กัน
ใช่ค่ะ
มีคำถามส่วนตัวเล็กน้อยว่าคุณบอกว่าคุณกินมื้อเช้าเบาๆกินมื้อเย็นหนักๆแล้วทำไมคุณยังถึงรูปร่างโอเคอย่างนี้
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งก็ขอบคุณยีนที่พ่อแม่ให้มาด้วยนะคะ
อืม อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าก็ไม่ใช่ว่ากินเย็นเยอะแล้วจะคือกินอาหารไม่ดี เราเน้นกินอาหารที่เหมาะกับเรา
อืม
กินอาหารที่เราเอ่อ ชอบทานบ้าง แต่ balance กับสิ่งที่เรารู้ว่ามัน healthy มันดีต่อสุขภาพ
อืม
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ย นอกจากเรื่องอาหารมันก็เป็นเรื่องของการดูแลตัวเองส่วนอื่นด้วย เช่นออกกำลังกาย อันนี้ก็ต้องสม่ำเสมอนะคะ
อืม
การนอนหลับพักผ่อน อันนี้ก็สำคัญมากเหมือนกัน ก็จะพยายามนอนให้ได้เยอะที่สุดในวันหนึ่งนะคะ
เออผมว่ามันมีเรื่องที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับทุกท่านก็คือว่า น้องคนนี้ ผมว่าเขามีข้อมูลในหัวเยอะพอสมควรว่าเขาดูแลตัวเองอย่างไร นะ แล้วผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ เขาหาได้ด้วยตัวเองด้วยใช่ไหมคือไม่ใช่ว่ามีใครมา บอกมีใครมาสอน ส่วนใหญ่แล้วคุณก็ หาข้อมูลเหล่านี้ได้ว่าคุณควรจะทำอะไรควรจะกินอะไรถึงดีไม่ควรกินอะไร จากอินเทอร์เน็ตปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่คือความแตกต่างชัดเจนข้อหนึ่งนะที่ผมเห็นนะเพราะว่า คน Gen Y เนี่ย คือจะเป็น Gen ที่แบบเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายมาก มือถือเหมือนกันแต่คนละคนถือเนี่ย ก็เข้าถึงข้อมูลไม่เหมือนกันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ ผมว่าคน Gen Y ได้เปรียบเพราะว่าเขาโตขึ้นมากับเทคโนโลยีนะแล้วก็คน Gen X หลายคนเนี่ย โอ้เล่นโซเชียลมีเดียบางอย่างได้นี่ก็ถือว่าเจ๋งแล้วนะครับบางคนยังไม่เล่นยังไม่มียังไม่ยอมมีก็มีนะครับเอาละคำถามต่อไปครับ เวลาว่างเนี่ยเราทำอะไรบ้าง
เวลาว่างน้ำจะชอบไปทำกิจกรรมเอ่อ outdoor นะคะเอ่ออย่างเช่นเล่นกีฬาต่างๆนะคะ ไปตั้งแต่ปีนผาเอ่อเล่นเซิร์ฟ แล้วก็ paddle board อะไรพวกเนี้ยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ปีนผาเนี่ยเราพอรู้เรื่องนะเล่นเซิร์ฟนี่คุณเล่นในเมืองไทยเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ ในเมืองไทยก็มีหลายที่เลยค่ะที่เล่นได้
เหรอที่ไหนบ้าง
ใช่ค่ะ มีตั้งแต่ระยองหัวหิน พังงา ภูเก็ต
อ๋อ เออทำไมรุ่นพี่นี่ไม่รู้เรื่องเลยนะว่าเมืองไทยแบบสามารถอย่างนี้ได้นะแล้วนอกจากไปเที่ยวไป surfing ไปเล่นนู่นเล่นนี่แล้วในฐานะที่เป็นคน Gen Y ที่ concern ในเรื่องของ environment หรือว่าสิ่งแวดล้อม เวลาว่างที่เราใช้ไปเนี่ยเราได้ทำอะไรเพื่อสังคมบ้างไหม
ถ้าอย่างล่าสุดเนี่ยค่ะช่วงโควิดที่ผ่านมาก็เอ่อเห็นถึงความ ขาดแคลนของทรัพยากร
อืม
ในช่วงที่เตียงเต็มหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็เอ่อของก็ไปถึงผู้ป่วยไม่ทันบ้างเกิดอะไรขึ้นพวกนี้บ้างเราก็รู้สึกว่าเราอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วแหละ ก็ตอนนั้นก็เลยลุกขึ้นมาเรี่ยไรเงินจากคนรอบข้างด้วยแล้วก็ลงทุนของส่วนตัวเข้าไปด้วยกับเพื่อนๆนะคะเอ่อเราก็เอ่อจัดทำเหมือนถุงเอ่อช่วยช่วยเหลือ ผู้ป่วยนะคะแล้วก็เราก็จะไปตามชุมชนแออัดต่างๆที่บางทีเนี่ยเขาอาจจะเข้าถึงความช่วยเหลือจากทางรัฐไม่ไม่ทั่วถึงเท่าไหร่นะคะ
อืม อืม โอเค ทุกวันนี้คุณใช้ชีวิตอยู่เพื่ออะไร
น้ำรู้สึกว่าเป้าหมายของชีวิตน้ำเนี่ยมันคือมันคือการอยู่เพื่อคนรอบข้างของน้ำอยู่ในที่นี้ไม่ใช่อยู่เพื่อแบกรับหรือเป็นภาระหรืออะไรแต่น้ำรู้สึกว่าความสุขในชีวิตของน้ำเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยเมื่อมองดูเนี่ย
อืม
มันมาจากการที่น้ำสามารถสร้างอะไรบางอย่างให้กับคนรอบข้าง
อืม
ให้เขามีความสุขขึ้นให้ชีวิตเขาดีขึ้น
อืม
นะคะให้ธุรกิจของบริษัทที่น้ำช่วยเหลือให้คำปรึกษาด้านกฎหมายเนี่ยเขาไปได้ไกลขึ้น
อืม
ใหญ่ขึ้นคือสิ่งนั้น
มันกลับไปตอบที่คุณพูดตอนต้น ว่าเจนคุณเนี่ย จะมักจะคิดว่า what can I create ใช่ไหมฉันจะสร้างสรรค์อะไร ให้กับคนรอบตัวให้กับสังคมได้บ้าง และนี่คือคำถามสุดท้ายจริงๆซึ่งคิดขึ้นมาสดๆคำถามนี้คือว่า ในฐานะที่คุณเป็นตัวแทนคน Gen Y คุณอยากพูดอะไรกับคน Gen X เพื่อให้คน Gen X เข้าใจคุณมากขึ้น
การคุยกับคน Gen Y การเข้าใจคน Gen Y เนี่ยง่ายที่สุดเลยนะคะ คือการคุยกับเขาถามเขาตรงๆแล้วก็ให้เขาได้อธิบาย
อืม
ฟังเขามากกว่าที่จะคิดว่า คน Gen Y เนี่ยน่าจะเป็นแบบนี้แหละเพราะว่าเขาเกิดมาในที่แบบนี้ไม่จริง แต่ละคนไม่มีความเหมือนกันเลย
อืม
แม้กระทั่งคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันก็ตาม ตัวน้ำพี่ชายน้ำน้องชายน้ำทุกคนคน Gen Y หมดไม่มีใครเหมือนกันเลย
อืม
คุณพ่อคุณแม่เวลาจะคุยก็ต้องถามแต่ละคน ต้องฟังเยอะมากๆนะคะน้ำว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการฟัง
อืม อืม
เพราะเรามีอะไรที่จะพูดเรามีอะไรที่จะจะเสนอให้เสมอ ในฐานะของคน
อืม
Gen Y นะคะ
อืมอืม
น้ำคิดว่าการฟังน่าจะเป็นสิ่งที่อยากจะจะฝากไว้มากที่สุดค่ะ
อืมโอเคครับและนี่ก็คือคำขอจากตัวแทนคน Gen Y นะครับขอให้คน Gen อื่นฟังเขาให้มากขึ้นเข้าใจเขาให้มากขึ้นและอย่ามองว่าเขาเป็นเด็กเสมอไป ฟังกันเถอะครับเข้าใจกันมากขึ้นแล้วยอมรับกันมากขึ้นดีกว่านะครับแล้วมันจะทำให้เราอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเจนไหนเจนไหนเนี่ยนะครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับจะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างดีมากขึ้นจริงๆ ความขัดแย้งก็จะลดลงไปความอึดอัดก็จะลดลงไปความรักก็จะมีมากขึ้นในระหว่างเราด้วยกันเองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับขอบคุณคุณน้ำที่มาเป็นแขกของเราในวันนี้ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากทาง YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของทุกๆคนให้ดูกันอีกมากมายครับอย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปหนึ่งจากเราเลยนะครับขอบคุณครับ